คุณผู้ชมครับยังอยู่กันที่เรื่องของนะครับทุนจีนสีเทากันอยู่เมื่อวานนี้ที่เรารายงานกันไปนะครับสังคมเนี่ยจับตาแล้วก็ให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งก็คือกรณีของตู้ห่าวนี่นะครับคุณผู้ชมหนึ่งในทุนจีนสีเทากลุ่มสำคัญนะครับเมื่อวานนี้ก็เดินทางมามอบตัวที่สโมสรตำรวจ
ค่ะ
ถนนวิภาวดีนะครับซึ่งทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็ไปที่สโมสรตำรวจแล้วก็แถลงในส่วนของคดีนี้ด้วยตัวท่านเองนะครับวันนี้มีความคืบหน้านะครับคุณผู้ชมในส่วนของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านได้มีการเซ็นแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือว่าผบชน.ให้เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีที่รองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 6 นะครับได้มีการช่วยเหลือนายตู้ห่าวแล้วก็ปล่อยรถหรู4คันแลกกับเงินจำนวน8ล้านบาทครับ เรื่องนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยนะครับว่าได้มีการเซ็นคำสั่งแต่งตั้งให้พลตำรวจโทธิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือผบชน.เป็นหัวหน้าพนักงานสืบสวนข้อเท็จจริงโดยมีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือรองโจ๊กกำกับดูแลกรณีที่พันตำรวจเอกณัฐพลโกมินทรชาติรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 6 เข้าไปเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือนายตู้ห่าวซึ่งเป็นกลุ่มทุนจีนสีเทา
ค่ะ
แล้วก็มีการปล่อยรถหรูจำนวน 4 คัน
อา
แลกกับเงิน 8 ล้านบาท
โอ้โฮ
โดยยืนยันนะครับว่าหากพยานหลักฐานไปถึงใครสาวไปถึงผู้ใดก็จะต้องมีการดำเนินคดีทั้งหมดอย่างตรงไปตรงมาอันนี้ดีเลยนะครับเบื้องต้นยอมรับว่ากรณีดังกล่าวหากไม่มีมูลก็แจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีไม่ได้อยู่แล้วแต่หากมีการแจ้งข้อกล่าวหาก็แสดงว่ามีมูลนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนรายละเอียดไม่อยากจะไปก้าวล่วงขอให้เป็นไปตามพยานหลักฐานส่วนจะมีระดับใหญ่กว่านะครับหรือจะมีบิ๊กคนไหนหรืออาจจะมีคนที่อยู่เบื้องหลัง
อืม
ในการช่วยเหลือในครั้งนี้เนี่ยเรื่องนี้ทางรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 6 ซึ่งเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็พัวพันในการช่วยเหลือนายตู้ห่าวนี่นะครับซึ่งจะมีคนที่ระดับใหญ่กว่าหรือไม่ในการเรียกรับเงินจำนวน
ค่ะ
8 ล้านบาทก็ต้องว่าไปตามพยานหลักฐานนะครับจะไปพูดถึงหรือพาดพิงใครไม่ได้ตอนนี้พยานหลักฐานถึงนายตู้ห่าวเราก็ดำเนินคดีขออนุมัติหมายจับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งการมอบตัวของนายตู้ห่าวเมื่อวานนี้เนี่ยในชั้นสืบสวนสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็คือไม่อนุญาตให้มีการประกันตัวแต่ว่าทางด้านทนายความของนายตู้ห่าวเนี่ยก็จะไป ขอประกันตัวอีกครั้งในชั้นศาลเดี๋ยวเราคงจะต้องติดตามกันต่อไปนี่ก็เป็นภาพระหว่างที่นายตู้ห่าวนี่นะฮะคุณผู้ชมคนที่ใส่แมสสีดำแล้วก็เดินอย่างรวดเร็วฝ่าวงล้อมของนักข่าวนะครับนี่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศที่สื่อมวลชนรุมล้อมส่วนนี้ก็คือเป็นคฤหาสน์หรูของนายตู้ห่าว
ค่ะ ค่ะ
เป็นหนึ่งในทรัพย์สินที่สำคัญนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมไปถึงทางด้านของนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็ได้มีการตรวจสอบในเรื่องนี้กันด้วย
อืม
นายชูวิทย์เนี่ยก็มีการยื่นข้อมูลประกอบเพิ่มเติมให้กับทางรองโจ๊กเพื่อใช้ในการสืบสวนสอบสวนกันต่อไปอันนี้เป็นคฤหาสน์หรูย่านพระราม
ค่ะ
5และนอกจากนี้ก็ยังมีที่โรงแรมหรูด้วยนะครับซึ่งนายชูวิทย์เนี่ยบอกว่าในส่วนของโรงแรมรู้สึกว่าจะมีเกือบเกือบ400 ห้องก็คือ390 กว่าห้อง
โอ้โฮ
และนอกจากนี้เนี่ยยังมีที่ดินอีก100 กว่าไร่
ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมมีรถหรูมีทรัพย์สินอื่นๆหลัก 1,000 ถึง 2,000 ล้านเดี๋ยวคงจะต้องมีการตรวจสอบกันต่อไปนะครับ ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงภาพลักษณ์ของตำรวจที่มีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด
อา
และก็เกี่ยวข้องในคดีอย่างเช่นให้ความช่วยเหลือนี่นะครับคุณผู้ชมอยู่ที่มุมมองโดยยืนยันนะครับว่าตอนนี้ตั้งใจทำงานอย่างตรงไปตรงมาใครผิดก็ว่าไปตามผิดถ้ามองในแง่ดีก็คือเหมือนเป็นการเก็บกวาดบ้านทำให้ภาพลักษณ์ดีขึ้นอยากให้มองในมุมมองนี้ตอนนี้การทำงานทำด้วยความตรงไปตรงมาพยานหลักฐานสาวไปถึงใครก็ว่าไปตามนั้นนี่นะครับเป็นคำยืนยันของท่านผบ.ตร.นั่นเองครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงในเรื่องนี้กันหน่อยครับ
มีตำรวจไม่ว่าจะเป็นตม.อีก 4-5 นาย ไม่ว่าจะเป็นที่หลาย ๆหน่วยเนี่ย
คืออยู่ที่มุมมองนะมุมมองตอนนี้เราตั้งใจจะทำให้ตรงไปตรงมาครับใครผิดเราก็ว่าไปตามผิดนะครับก็ถือว่าถ้ามองในแง่ดีก็คือว่าเรากำลังกวาดบ้านนะครับ ทำให้ภาพลักษณ์ดีขึ้นนะครับก็อยากให้มีมุมมองนี้กันแล้วกันนะครับว่าตอนนี้การทำงานเนี่ยก็ทำด้วยความตรงไปตรงมาพยานหลักฐานของใครก็ว่าไปตามนั้นนะครับ
ทางผบหรือว่าระดับ
อย่างครับผม
ไหนไหมคะ
ตำรวจยศใหญ่สองคนคือใคร
พันรองผู้การ
พัน รองผู้การนะคะ
กับผู้กำกับฮะ
ว่า
คือผู้กำกับเนี่ยเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะว่าเขาจะส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่นะต้องดูไปตามพยานหลักฐานตามรายละเอียดในคดีต่อไปนะยังไม่อยากไปก้าวล่วงนะครับ
แต่ส่วนรองผู้การเนี่ยแหละฮะที่มีการปล่อยรถไปเนี่ยตรงนี้ข้อเท็จจริงมันเป็นการปล่อยรถโดยไม่ชอบหรือว่าปล่อยรถออกไปได้ยังไงอะท่าน
แลกเปลี่ยนกับเงิน2 ล้านจริงไหมหรือไงอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกเงินกับ 8ล้านหรือเปล่าฮะท่าน
อันนี้เดี๋ยวให้เป็นไปตามพยานหลักฐานแล้วกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วรายละเอียดมันมีอยู่แล้วเดี๋ยวให้ท่านรองสุรเชษฐ์ซึ่งเขากำกับดูแลเรื่องนี้ชี้แจงดีกว่านะครับจะได้ตรงประเด็นมากกว่านะครับแต่ว่าเรื่องนี้
คันละ 2 ล้าน
ได้มีคำสั่งให้ผู้บัญชาการนครบาลเนี่ยเป็นหัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวนโดยมีท่านรองสุรเชษฐ์เนี่ยกำกับดูแลนะครับเรื่องนี้นะครับถ้าไม่มีมูลเราก็ดำเนินคดีไม่ได้อยู่แล้วนะครับเอาเป็นว่าทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐานนะครับถ้ามีหมาย มีการแจ้งข้อหาต่างๆมันก็แสดงว่าต้องมีมูลอยู่นะครับ เอางี้แล้วกันนะครับมันก็ต้องดูไปตามพยานหลักฐานตอนนี้เราจะไปพูดถึงคนนู้นคนนี้ไม่ได้หรอกครับเป็นไปตามพยานหลักฐานถ้าถึงใครก็คือของคนนั้นนะครับ
มาแล้วคือเมื่อวานเนี่ยทางคณะพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ได้ทำการสอบสวนนะครับนะ ก็ขณะนี้ก็ยังให้การปฏิเสธอยู่และขอให้การในชั้นศาลนะครับ เมื่อวานเราก็ควบคุมตัวไว้ในห้องควบคุมนะของสน.ยานนาวานะครับนะ ก็วันนี้เดี๋ยวดูว่าถ้าเราสอบสวนจนเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็จะไปฝากขังศาลนะไปขออำนาจศาลฝากขังก็จะเป็นศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับแต่ว่าในเรื่องการประกันตัวเนี่ยเราไม่ให้ประกันตัวนะครับแล้วเราก็คัดค้านการประกันนะครับ คือ ในเรื่องของตู้ห่าวเนี่ยนะการให้การของเขาเนี่ย จะให้การไงก็ได้นะครับนะเราทราบอยู่แล้วว่าเขาคงให้การปฏิเสธนะแต่จากนี้ไปเนี่ยในการยึดทรัพย์ในการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับทั้งหมดเนี่ย เราจะเร่งดำเนินการนะครับก็ในสัปดาห์นี้เริ่มจากวันนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นการยึดทรัพย์ทั้งหมดนะร่วมกับปปส.นะครับ นะในการพิสูจน์ทรัพย์ทั้งหมดแล้วก็ยังไม่จบนะครับก็จะไล่พยานฐานทั้งหมดเนี่ยใครไปถึงใครที่เกี่ยวข้องก็จะต้องดำเนินคดีต่อไปก็ตอนนี้เราก็ไล่ดำเนินคดีทั้งหมดนะครับ ก็ตำรวจใครเกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินคดีทั้งหมดนะครับก็ผมก็อธิบายไปแล้วว่า ก็ ไม่ว่าจะเป็นสน.ยานนาวานะครับ ก็ดำเนินคดีก็จับไปแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาไปแล้ว3คนในส่วนพนักงานสอบสวนแบบสารวัตร2คนในส่วนรองกับจราจรสน.ลาดพร้าว1คนนะครับนะต่อไปในส่วนของรองผู้การนะครับนะวันนี้ผมก็ทำหนังสือเข้าไปถึงผู้บัญชาการนครบาลแล้วนะฮะเพื่อให้เรียกตัวมาแจ้งข้อกล่าวหานะครับในเรื่องการปล่อยรถปล่อยลาต่างๆนะครับส่วนในส่วนของตม.นะครับนะที่มีการ เอาคนจีนเข้ามานะโดยให้วีซ่านักเรียนนะครับกับคนอายุ50-60นะครับอันนี้กำลังไล่อยู่นะครับก็เดี๋ยวก็ต้องดำเนินคดีให้หมดนะครับนะเพราะฉะนั้นไม่งั้นเนี่ยสังคมก็ไม่สิ้นสงสัยนะครับนะวันนี้เราต้องแบ่งเป็น2ส่วน1ในส่วนของผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับ แล้วที่หลบหนีไปแล้วก็ออกหมายแดงจีนนะแล้วเอา ข้อมูลจากทางการจีนว่าใครมีหมายจับเพิ่มเติมอีกไหมนะฮะถ้ามีหมายจับเพิ่มเติม เดี๋ยวหลังจากพิพากษาคดีเสร็จแล้วก็ต้องส่งไปจีนนะครับคราวนี้คุณอ้างว่าคุณมีสัญชาติกัมพูชาจะขอไปกลับไปกัมพูชาเนี่ยคงไม่ใช่นะก็ต้องกลับมารับโทษที่จีนนะ แล้วก็ไล่เส้นทางการเงินทั้งหมดนะเพื่อจะดำเนินคดีกับบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับนะแล้วก็ในส่วนเจ้าที่รัฐนะก็ต้องไล่ดำเนินคดีให้หมดนะเพราะฉะนั้นในแต่ละส่วนมันจะมีอยู่อย่างนี้นะครับ
โดยเฉพาะเมียคุณตู้ห่าวที่เป็นพันเอกเนี่ยฮะตรงนี้เราจะมีการเชิญมาให้ข้อมูลหรือว่า
มาเชิญมาเดี๋ยวตรงนี้ในส่วนภรรยาเนี่ยเราก็ต้องตรวจสอบทั้งหมดนะครับนะว่าวันนี้ทรัพย์สินเนี่ย ทำไมมีขนาดนี้ได้มันยังไงถ้าเขาอธิบายได้ก็จบนะครับนะเป็นอย่างนี้เป็นรถของนักเสพด้วยนะของก็ของคนที่อยู่ในนั้นทั้งหมดที่มาร่วมเสพยาเสพติด
ส่วน ครับ
นะที่มาร่วมเสพ
แล้วการปล่อยไปเนี่ยคุณ รองผู้การ6ปล่อยไปโดยชอบธรรมหรือว่าปล่อยไปโดยถูกต้อง
ปล่อยก็ต้องปล่อยโดยไม่ชอบเพราะว่าอย่าลืมว่าการปล่อยรถเนี่ยก็ต้องให้ สำนักงานพิสูจน์หลักฐานมาตรวจของกลางมันมีขั้นตอนในการปล่อยรถอยู่
ครับ
นะครับถ้าไม่ดำเนินการตามขั้นตอนนั้นนะครับแล้วหนำซ้ำเราพบว่ามีการได้รับผลประโยชน์นะครับอันนี้มันก็จะเข้า157
แล้วรถนั้นถูกต้องไหมฮะรถนั้นถูกต้องไหมฮะ
แลกรับผลประโยชน์
รถเนี่ยซื้อมาถูกต้องแต่ว่าไปใช้ชื่อนอมินี
อ่าฮะ
ก็เดี๋ยวเราไล่ต่อว่าชื่อใครก็ต้องไปสอบคนนั้นต่อ
ครับ แล้ว
ฮะ
หลานชายคุณตู้ห่าวเอาตังค์มาให้ตำรวจหรือไงฮะ
เดี๋ยวตรงนี้ขอไว้ในสำนวนแล้วกัน
ได้
นะครับนะคืออย่างเงี้ย ประเด็นนั้นเนี่ย เดี๋ยวขอเราไล่ในส่วนของผู้ต้องหาก่อนส่วนใครจะพูดยังไงอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูว่าจริงหรือไม่นะครับผมยกอย่างเช่นเหมือนคุณชูวิทย์บอกว่าตู้ห่าวบินไปต่างประเทศแล้วเห็นไหมครับความจริงแล้วตู้ห่าวยังอยู่เมืองไทยถูกไหมครับเราก็ต้องมาดูคือถามว่าข้อมูลเหล่านี้ผมรับหมดอะนะครับแต่ว่าเราต้องมาดูว่าอันไหนจริงไม่จริงถูกไหมครับที่บอกว่าเครื่องบินลำดังกล่าวเป็นของตู้ห่าวและบินไปต่างประเทศแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อเรามาตรวจสอบเมื่อออกหมายจับแล้วตู้ห่าวยังอยู่ที่โรงแรมอยู่เลย
ครับ ใช่ ครับ ครับ
ถูกไหมครับแล้วเมื่อเราเอาคนไปล้อมกดดันที่โรงแรมก็ยอมมอบตัวไปค้นบ้านก็ยอมมอบตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ท่าน
ก็อันนี้แน่นอนครับถ้าเป็นประเด็นที่พาดพิงเราก็ต้องสอบเพื่อทำความจริงให้กระจ่างนะครับแต่ว่าถ้าไม่จริงคือไม่จริงถูกไหมครับเหมือนเห็นไหมครับเหมือนบอกว่าตู้ห่าวหนีแต่ไม่ได้หนีถูกไหมครับเหมือนบอกเครื่องบิน ลำนั้นบินออกไปท่านผบ.ทอ.ก็ออกมาชี้แจงแล้วว่ามันไม่มีถ
การสูอบนี่คือจะเรียกตัวบุคคลที่กล่าวอ้างมาสอบ
กไหมครับ เราอย่างนี้ก่อนจะเรียกเราต้องดูสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดก่อนนะคืออย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นอดีตรัฐมนตรีอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าพยานหลักฐานถึงนะครับนะก็ต้องว่าไปตามกระบวนการกฎหมายนะครับเราไม่จำเป็นต้องเรียกมาสอบถ้าพยานหลักฐานถึงนะครับ มีความเชื่อมโยงนะครับเราก็สามารถขอมัดต่อศาลออกหมายจับได้นะครับเหมือนกับตู้ห่าวเนี่ยเราไม่ต้องรีบมาสอบถูกไหมครับถ้าพยานหลักฐานถึงเราจับเลยแต่ต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อทำให้ศาลเชื่อนะว่าขอมัดต่อศาลแล้วออกนะถ้าศาลไม่เชื่อเนี่ยศาลก็จะไม่มัดหมายจับให้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย วันนี้อยู่ระหว่างการขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานนะในการที่ เราเข้าค้นทั้งหมดนะครับเข้าค้นหลายจุดเนี่ยทั้งบอกนักข่าวบ้างไม่บอกบ้างเนี่ย ผมพยายามเร่งรวบรวมพยานหลักฐานนะครับนะอย่าลืมว่า ตู้ห่าวเนี่ยกว่าจะขอมัดต่อศาลออกหมายจับได้เนี่ยเราใช้เวลาเยอะนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาไม่มีอะไรที่ยืนยันว่าเขาอยู่ในที่เกิดเหตุนะเราก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้ได้ว่าทำให้ศาลเชื่อได้ว่ามีความเกี่ยวข้องจริงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ศาลเชื่อในพยานหลักฐานที่เรานำเรียนไปนะฮะจึงมัดหมายจับมาให้
คดีดังกล่าวนี้จะปิดได้สักภายในกี่เวลา
นะครับ ผมว่าคดีดังกล่าวเนี่ยผมจะปิดได้ทั้งหมดรวมถึงยึดทรัพย์ได้ต้องใช้เวลาอีกประมาณสัก3 อาทิตย์นะครับนะอันนี้ก็พยายามเร่งกันหน้าดูเลยนะครับนะอีกท่านคืออ๋อก็เป็นคนที่ร่วมกับตู้ห่าวในการ ไม่ใช่หลานไม่ใช่หลานนะฮะเป็นคนที่รู้จักกัน ก็เป็นกลุ่มคนจีนเดียวกันนะแต่ว่าไม่ใช่หลาน
ตู้ห่าวนี่
ตอนนี้ ในเรื่องของความผิดฐานสมคบเนี่ยเราสามารถยึดทรัพย์ได้เลยนะครับนะโดยใช้ อำนาจร่วมกันกับปปสนะครับ
3 อาทิตย์ที่
ก็เราก็ต้องไล่ไปให้หมดนะครับตามพยานหลักฐานนะครับนะคือวันนี้ถ้า เอางี้คือผมจะไล่ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะสรุปเรียนสื่อมวลชนอีกทีหนึ่งนะครับนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยสังคมสนใจนะครับถ้าเราทำไม่ครบนะครับนะมันก็เกิดความเคลือบแคลงนะครับนะวันนี้ผมต้องรวบรวมพยานหลักฐานและไล่ครบทั้งหมดนะครับวันนี้กำลังเราก็อยู่ที่นี่เยอะมากนะครับนะยังไงก็ตามคดีนี้พยายามเร่งที่จะปิดคดีให้เร็วเพราะไม่งั้น ตำรวจเราก็จะมาอยู่ที่นี่แล้วเราจะไม่มีเวลาไปทำคดีอื่นนะครับคุณวัชรินทร์เนี่ยผมได้ข้อมูลแล้วเดี๋ยวผมขอตรวจสอบนิดนึง
อ่าฮะ
แต่ภรรยาเขาเป็นผู้กำกับอยู่กองการต่างประเทศ
นั่นคือจดทะเบียนสมรส
จดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทำนิติกรรมอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้อง เดี๋ยวเราขอไป